I'm a good student.
I'm a good student.
อาจารย์อดัมคะคุณผู้ชมทางบ้านถามมาว่าคำว่า dude man แล้วก็ bro เนี่ยใช้ต่างกันยังไงคะ
จริงๆ สามคำนี้ก็ใช้แทนกันได้ก็เป็นสรรพนามแทนเพื่อนผู้ชายนะครับที่เราสนิทด้วยนะครับไม่ใช่เราจะใช้กับใครก็ได้นะครับ ก็ต้องเป็นเพื่อนสนิทพอสมควรนะครับ ก็จะเปรียบเทียบกับภาษาไทยว่ามอึงอ เองนะครับก็ ถ้าเราบอกว่าว่าไงคุณนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนคุณเป็น นะฮะอะไรเงี้ยก็จะแปลว่า what's up dude what's up dude อ่า what's up man ก็ได้นะครับก็คือ what's up นะครับอะไรอยู่ข้างบนนะครับไม่ใช่ครับ มุกเสี่ยวมากมุกฝืดมาก
ใช่
เพราะว่า
ตามไม่ทัน
มุกนี้ใช้มานานมากใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นมุกอมตะนะครับ
ค่ะค่ะ
This joke will never die นะครับไม่มีวันตายนะครับอมตะนั่นเองนะครับ
อมตะ
immortal it is immortal โอเคยังไงก็ถ้าบอกว่า
immortal joke
hey dude what are you doing นะฮะเขาจะตอบกลับมาว่า
ค่ะ
oh not much man just chilling นะฮะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ
ไม่มาก
ก็
อยู่เฉยๆแบบ
อยู่เฉยๆครับชิลๆนะครับตามธรรมชาตินะครับ
อยู่เฉยๆชิวๆ
ก็นั่ง uh,
just chilling
just chilling นะ ฮะ just sitting around I'm just having a good time I'm just hanging out ก็มีคำตอบเยอะแยะนะครับ
just chilling
แต่ก็สังเกตนะครับ hey dude นะฮะอย่างเนี้ยแล้วก็เพื่อนก็ตอบกลับมาว่า oh not much man นะก็เปลี่ยนสรรพนามนะครับเป็น
not much man
not not much man
man man ค่ะ
<laughs> หรือเป็น bro นะฮะซึ่ง bro นั้นก็ย่อมาจากคำว่า brother brother นะครับ
brother
ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาซูมนะครับที่ปากของอดัมนะครับ
brother
ดูปากน้องอดัมนะคะนะฮะ brother โอ้ yeah ไม่ต้องแบบ brother นะ โอ้เยอะไปครับ
Whoa
นิดเดียวครับ brother brother แต่ว่าตรงนี้เราก็กำลังย่อเป็น
ค่ะ
bro ถ้าเรามีปัญหาเรื่องการควบกล้ำ br หรือ pr หรือว่าอะไรที่ตามด้วยตัว r นะครับ มีเคล็ดลับนะครับง่ายๆก็คือเพิ่มสระอุเข้าไปครับเป็นบุ ro bro นะฮะเพราะว่าการพูดอุนั้นทำให้ปากจูนะครับ
Bro
ดังนั้นถ้าพูด bro ไม่ได้ก็พูดบุ
bro
ro บุ ro แล้วก็เพิ่มความเร็วทีละนิด
bro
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 What's up bro นะ ฮะ What's up bro yeah
What's up bro Not much chilling man
Oh there you go there you go นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามารินก็เป็นผู้หญิงนะครับ มาดามคงไม่ใช้คำว่า man นะฮะ หรือว่าคำว่า dude นะฮะหรือคำว่า
ค่ะ
เมื่อกี้นะครับคำว่า dude man แล้วก็ bro นะครับอาดัมจะใช้คำว่า
bro ค่ะ
what's up sis ก็ได้
What's up sis
sis ก็คือย่อมาจากคำว่า sister นะฮะก็ได้ครับ
ค่ะ
หรือ what's up girl นะ
ค่ะ
ฮะ what's up girl ก็ได้
What's up girl
what's up girl นะฮะหรือก็มีคำโบราณนะครับที่ไม่ค่อยใช้กันในปัจจุบันก็คือ
What's up girl
dudette นะฮะ
ค่ะ
she's a cool dudette นะฮะแต่ว่ามัน
ไม่เคยได้ยินเลยยังไม่
ใช่มันเชยๆนะฮะไม่ค่อยใช้นะครับก็
ค่ะ
เอ่อถ้าคุณเอาไปใช้กับเพื่อนฝรั่งเขาจะทึ่งนะครับเขาจะอึ้งที่คุณรู้จักคำนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ใช้ girl นะฮะ ก็ได้นะ ครับ What's up, girl?
Girl. Hey girl.
Hey girl. Hey girl, what are you doing?
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงผู้หญิงนะครับว่าอ่าเขาเป็นผู้หญิงที่เท่นะครับ ก็จะบอกว่า she's a cool girl ก็ได้ she's a cool gal G A L gal ก็ได้
Gal.
she's a cool gal นะฮะก็คืออ่า
ค่ะ
G A L gal gal นะครับอ่าหรือ
Gal.
she's a cool woman แต่อันนี้เป็นทางการนะครับผู้หญิงที่
อ๋อ she's a cool woman อืม
เท่นะครับก็ถ้าเป็นสาวหรือว่าเพื่อนนะฮะก็ girl หรือ gal
ค่ะ อาจารย์อดัมคะ แล้วสรรพนามที่เราไว้เรียกคนรักเนี่ย เราจะเรียกว่าอะไรได้บ้างในภาษาอังกฤษ
ก็จริงๆแล้วมีหลายคำให้เลือกนะครับ ก็สุดที่รักนะครับ สมมุตินะครับพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าที่รักจ๋าอะไรเงี้ยก็ที่รักจ๋านะฮะโอ้โหมุกมาใช้ไม่ได้เลยนะครับ มาเอาใหม่เลยครับ จริงๆแล้วนะครับหลายคำนะครับ ก็สมมุตินะครับเป็นน้ำผึ้งนะครับ Hey honey. Hey honey ก็ได้ครับ
อันนี้ อันนี้อืม
อันนี้คือใช้แทนผู้ชายหรือว่าผู้หญิงได้ทั้งคู่นะครับ หรือ
ค่ะ
Hey sweetie.
Sweetie อืม
Sweetheart sugar น้ำตาลนะครับ sugar ไม่ใช่ชูก้านะชูก้า
Sugar.
ลองดูนะครับ sugar S H แล้วก็เออ sugar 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 hey sugar hey sugar หรือฟักทอง
Sugar.
pumpkin นะครับ
Pumpkin.
cupcake ก็มีครับ cupcake
Cupcake.
dear beautiful hey beautiful อันนี้ใช้แทนผู้หญิงได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับก็
ผู้ชายก็ Handsome.
เอ่อ hey handsome ได้ hey handsome นะฮะ
Hey handsome.
hey love ได้ hey love นะฮะใช้คำว่า love แทนคนที่เรารักได้สุดที่รักนะครับ
คนรัก ค่ะ
หรือ hey babe.
Hey babe.
Hey baby หรืออ่าสุดท้ายนะครับที่ได้ยินในเพลงฮิปฮอปนะครับก็คือ hey shawty นะฮะ shawty นะฮะ
Hey shawty.
S H A W T
Why?
Y นะครับ หรือบางทีเขียนเป็น D เพราะว่ามันออกเสียงเป็น D นะครับ
Shawty.
แต่ว่าเออมันก็เป็นคำค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็มัน <laughs> มันก็แปลกนะครับ ถ้ามีคนขาวมาใช้นะ <laughs> จริงๆแล้วพูดตรงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
คุณผู้ชมคะและนั่นก็คือการใช้ dude man แล้วก็ bro นะคะ แถมอาจารย์อดัมยังให้คำที่เราใช้เรียกคนรักได้อีกต่างหากอย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ
He knows a lot of people ก็ได้
อืม
Uh, he knows a lot of people, so he is able to get into uh, clubs easier than most อะไรเงี้ย เขาสามารถเข้าผับเข้าคลับได้นะครับ
ที่มันแบบว่า Exclusive เข้ายากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่มีเส้นมีสายเขาสามารถเข้าได้
Exclusive ใช่ครับ ใช่ครับ หรือเป็นเรื่องอื่น ๆ ไม่ต้องเป็นเรื่องของการเข้าคลับนะฮะ จะเป็นเรื่องการทำธุรกิจก็ได้ครับ
ค่ะ
He's got a lot of business connections. He's got a lot of uh, connections in the business world ก็ได้ครับ
ค่ะ